ชา เอ ชา ชาชาชา
ครั้นจะกล่าวเล่าเรื่องเดี๋ยวจะเปลืองเวลาเพราะหญิงชายที่มาคอยฟังฉันมากมายฉันไม่ใช่นักการเมืองจะนำเรื่องมาบรรเลงโปรดจงคอยฟังเพลงฟังเม็ดฟังพลายชายจริงหญิงแท้มาร้องแก้แข่งกันคอยดูฤทธิ์พิสดารว่าใครจะเก่งปานใดว่าใครจะเก่งปานใดท่านผู้ฟังก็คงนึกกลัวจะดึกเหลือเทาจะฟังเพลงของเราว่าจะเป็นอย่างไรพอตัดสินใจเสร็จก็เสด็จลงดินจะไปหาของกินไว้บำรุงร่างกาย
ว่าจะไปหาของกินเอามาบำรุงร่างกายเห็นผู้หญิงเดินมาจะมาหาของกินแม่ตาดำเหมือนนิล และเหมือนนิลก็จะไปหากันที่ไหนจึงเอ่ยทักซักถามก็ไปด้วยความไมตรีไม่หยุดนะคุยกันสักทีเถิดแม่เพลงไทย อย่าเพิ่งเลยไปไหนจงหันหน้ากายคุยกันก่อนแม่เนื้อปั่นทองปอนเดี๋ยวคอย ไป
ว่าอย่าเพิ่งเลยไปไหนจงหันกายมาคุยก่อนแม่เนื้อปลาละทองปอนอย่าเพิ่งเลยไปบุรุษไทยคนนี้ดูท่วงที่ผิดท่าดูมารยาจัญญาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ดูพูดจาแหลมหลักเหมือนเด็กสำลักในท้องร่องมาส่งข่าวขายของจะมีอะไรมาขาย จึงเอิญทักกวักมือจึงเอิญทักกวักมือเข้าหารือปลาลบขออภัยเธออย่าหลบเข้าไปเสียแห่งไรหรือเป็นโจรใจทมิฬเป็นกังชินและอยู่ในชุมมีหน้าที่ชุมนุมมาจะได้สั่งถึงนายถ้าสอบสวนรู้ได้ว่าเป็นผู้ร้ายตัวเลิศจะได้สั่งให้เขาระเบิดแกด้วยปืนคาบาย
ถ้าสอบสวนรู้ได้ว่าเป็นผู้ร้ายตัวเลิศ ว่าตัวเลิศแกจะสั่งให้เขาระเบิดก็เสียได้ลูกขบายได้ยินเขาเรียกว่าผู้ร้ายฉันเดินถลายเขาไปรับยกมือขึ้นลาปลาบฉันไม่ใช่ผู้ร้ายฉันไม่ได้เป็นหน้าผู้ร้าย ว่าผู้ร้ายฉันเป็นแต่ผู้รู้แกเป็นตำรวจไม่รู้หูฉันไม่ยอมไม่ ฉันก็ไม่ยอมไม่ไม่ตอบมาสวนทวนทบพอมาพบก็พูดผ่านรีบตะลีตะลานใจเขายิงผู้ร้ายเขาจะมายิงข้าทำไมไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริงคนที่พูดแหละต้องยิงให้ลงไปนอนสาวใหญ่
คนที่พูดนั่นแหละต้องยิงให้ไปนอนสาวใหญ่ว่าเปล่าดอกเปล่าดอกแล้วจะหลอกเล่น นะพอเสนยาดักนะพอ
เอา
เอาให้เหมาะให้เหมาะ
ฮะ แกเอาเอาถนัดถนัดนะ
อย่า
เออให้เหมาะ
เกรงใจนะเนี่ย
เออเอาให้เหมาะไม่ต้องเกรง
ไม่ค่อย ไม่ว่ากันใช่ไหม
แต่ที่จริงนะพวกฉันเนี่ยได้เปรียบนะฉันมาตั้งสองคนนะแกคนเดียวอะเนาะ
ไม่เป็นไรรับได้
โอ้เดี๋ยวแม่เฉลียวเขารอซ้ำ
โอ้ เนี่ยอย่าว่าตั้งสองคนเลยนะพี่มินธรรมดาธรรมดาเนี่ยอุ้ยจะรับวันเป็นร้อยๆนะ
จ้าจ้า
โอ้เลี้ยงแถวเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้เลี้ยงแถวเหรอ
พอ
เลี้ยงแถวเข้าคิวไม่เละแย่เลยนะ
แกคิดว่ายังไงนะเพราะแกแม่ใหญ่แฟนเพลงก็
ไม่งานการนะที่งานการที่ทำก็ไว้อย่ากลัวจะเละเทะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่
แกจะไปเข้าใจผิด
เออไอ้ที่ฉันพูดก็แกก็เข้าใจผิดอยู่แล้วที่ฉันบอกวันวันฉันรับเป็นร้อยนะฉันรับแขก
จ้า
ท่านผู้ฟังเพราะแกแม่ใหญ่เขามาหาฉันที่วัดสระแก้วเนี้ย
จ้า
วันเป็นร้อยๆเออ ว่าเปล่าดอกเปล่าดอกและฉันหลอกเล่น นะพอเส้นยาดำอย่าถือสาหาความเลยว่าฉันละพูดควาย ว่าพูดควายที่ฉันพูดว่าผู้ร้ายพูดไปโดยไม่รู้จึงเอิ้นถามตามดูยังไม่เข้าใจได้เพราะสมัยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนตะกี้ตะกอนมันเกิดรบกันเดือดร้อนชุกชุมไปด้วยผู้ร้ายฉันเห็นแกหน้าแปลกเพราะเพิ่งแรกมาเจอยังไม่รู้จักเธอจึงรีบเข้าไปทักทาย
เอ อา เอ ชา ชาชาชา
ยังไม่รู้จักเธอแกจึงได้รีบทักทาย ทักทายเองไม่รู้จักนะมาจีว่าคนดีหรือคนชั่วคนชั่วไม่ทบมาทวนดูให้ทั่วก่อนจะทักทายว่าต่อไปเขาจะว่าเซอหรือเซอเซอซุ่มซ่ามเป็นคนน่าเสียเลี้ยวซ้ำไม่ดูขวาดูซ้ายเมียปากเองก็ว่าเมียตาเองไม่มองระวังจะตกหลุมลงว่าหูตาเองจึงได้ลาย
อาเอ เอชา ชาชาชา
ระวังจะตกหลุมลงหูตาก็จะราย จะลายขอโทษเถิดนาขอสมาเถิดคุณอย่าอาฆาตเคืองคุณฉันยังไม่รู้ว่าใครมาเจอหน้าเห็นแน่จึงรู้ว่าแกเป็นคนความ
โอ้สิ
คนนะเด้
จริง
เอ๊ะก็คนนะดิเอ๊ะ
นึกว่านึกว่านึกว่าเป็นหมาซะแล้วมั้งน่ะ
เออก็จะไปห้ามความคิดกันได้ยังไงแล้วคนเรามันก็แล้วแต่จะคิดไปจะนึกไปร้อยแปดแต่วันวันนึงเนี่ย
แม้ถ้าจะคิดอย่างนั้นคิดเป็นตัวตัวเงินตัวทองซะดีกว่า
ว่าความจริงไม่ใช่โจรฉันเองก็พลอยดีใจฉันสงสัยจึงได้สอบให้รอบขอบในถ้อยคำอย่าว่าฉันละมองข้ามเลยพอเนื้อเด่นขาย ว่าเด่นขายซักไซไต่ถามเป็นถ้อยคำขอดคอพอเนื้อขาวหน้าขอจะมาธุระที่ใครเจ้าคนคว้าหาของหรือด้อมมองหาเมียหรือปู่ย่าตาเสียเที่ยวเดินบอกเชื้อสายหรือวงศาคณาญาติถูกพิฆาตเข็นฆ่าแกมานี่จะเผาตาหรือเผายาย
แสดงว่าหมดมนุษย์
เอชา เอชา ชาชาชา
ฉันมานี่จะเผาตากันหรือเผายายอันธุระของพี่เท่าที่เมียเดินมาไม่ได้ไปเผาตากันหรือเผายายเอ็งสังเกตยังไงจึงรู้ว่าไปเผาผีแม่หน่วยกล้าตาดีสังเกตรู้ยังไงได้ ยังไงได้หรือเอ็งเห็นยอดเทียนไขที่ได้ติดหน้าตัวมาจึงรู้ว่าไปเผาตาหรือเผายาย
เวทา เอชา ชาชา
หรือเองเห็นยอดเทียนไข ที่ติดกายเอามา
เออ
อะไรมันมืดขนาดนั้นเชียวหรือไงต้องจุดเทียนมาเลยไง
เอา เตรียมไว้เตรียมไว้เผื่อไฟดับ
จึงรู้ว่าไปเผาตากันหรือเผายายไอ้เรื่องยอดเทียนไขที่อยู่ใต้วางขาฉันไม่พิจารณาเอามาพันละใน ไม่เกี่ยวข้องต้องการไอ้เรื่องผ่านของผิดคนอย่างแกไม่สะกิดหรือเข้าไปก้าวกายอะว่าก้าวกายให้ขืนถอยย้อยถอยให้ขืนถอนย้อนถอย
เออถูกให้ถูก
จะไล่เขาเนี่ยก็ยังไล่ไม่ถูกอีกเนาะยายทองใบเนี่ย
แสดงยังไม่อยากให้ไปมั้ง
เขาไล่กันยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ไล่ยังไงไล่ย้อนดอก
ไอ้คืนถอนย้อนถอยกลับหลังถอยลงทางออกไปเสียให้ห่างประเดี๋ยวจะถีบเข้าให้
โอ้โอ้โอ้
ถอยถอย
จะขืนอยู่สู้นาเดี๋ยวใครป่าเอาหัวปั๊ม
ถอย
จะหกล้มจมความเอาต่อตาย
เวทา เอชา ชาชาชา
เออไงต่อตายก็แล้วว่าต่อตายฉันไม่ใช่คนนะพุ่มพร่ามที่ลุ่มล่ามหลอกล่อจึงจะได้ทนหัวต่อเราก็ล้มมาตายได้ฟังถ้อยผาทีทองใบจะตีหรือจะควางมาหลอก เอ้ยได้ฟังถ้อยพาทีว่าเขาจะตีหรือจะขว้างหาว่าฉันแขวะเดินขว้างเที่ยวได้พูดไขวใครจะตีหรือจะขว้างไปสิไปจ้างเขามา ว่าเขามาตัดใจไปสักเวลาว่าเขาจะเอาเท่าไหร่ ไปหามาตีมาขว้างไปให้ค่าจ้างเขาสิ ไปหาคนมาตีข้าพี่มินกันเตียให้ตาย
ไปหาคนละมาตีฆ่าพี่มินละเสียให้ตายอะว่าให้ตายขออภัยเถิดพี่ปราณีน้องหน่อยพูดกับน้องทำใจน้อยจะไปดีที่ไหนผู้หญิงหยอกหลอกเล่นมาคิดเห็นกล่าวหามายั่วยวนชวนข้าอย่าไปคิดอายใครช่างไม่คิดอายใครฉันไม่รู้ว่าจะโกรธขอโทษฉันสักทีถ้าฉันรู้ว่าขี้คงไม่พูดแค่ใครรู้ว่าขี้กลางดิน
เปรี้ยวปาก
รู้ว่าขี้กลางดิน ไม่อยากเอาตีนเข้าไปแตะ ไม่จำเป็นจะไม่แปะกลัวมันติดนะตีนไป
ไม่จำมาเป็นจะไม่แปะกลัวมันติดหน้าตีนไปอ่ะว่าตีนไปอ่ะล้มมาตัวลงเป็นใครกลับกลายไปเป็นขี้ล้มมาตัวไปเป็นใครกลับมากลายไปเป็นขี้แต่เขาไม่คิดยำยีไม่คิดนะจะงาโยกย้ายจะตากลมก้มหน้าไปตามประสาเป็นขี้ไม่เกี่ยวว่าข้องสามัคคีเสือก
อย่าพูดบ่อย
หัวอ่อนเนาะ
ไปติดตีนใคร
ร้องเป็นขี้ก็เป็น
อ่ะ ตีนใครเป็นขี้อยู่กลางดินให้หมากินจะดีกว่าดีกว่าติดตีนมานอตีนไป
เอาแอด
เป็นขี้อยู่กลางดินเป็นขี้อยู่
บอกว่าเปรี้ยวปาก
ฉันก็น้ำลายไหลเหมือนกันนะเนี่ย
อยาก
จะใกล้เย็นแล้วอ่ะ
อยากจะได้สักแพรหนึ่งไง แหมหอมฝัน หอมหอมอะไรนะ หอมหั่น
เออ
หอมหั่นตะไคร้ฝานสักนิดๆนะ
อืม
น้ำมะนาวบีบนะโอ้โห
โอ้โห
เลือก
อาหารหลักใช่ไหมน่ะ อาหารหลัก
จ้าจ้าจ้า
เป็นขี้อยู่กลางดินให้หมากินเสียดีกว่าดีกว่าติดเท้าหมาเล่นนะเท้าไป
โอ้
สมมติว่าตัวของพี่ไปเป็นขี้กันแน่หมาเห็นคงไม่แลเพราะมันเหม็นร้ายพูดถึงหมามันเห็นคงไม่เล่นไม่ลองไอ้ขี้ลาขาล่องนี่แหละมันเหม็นร้ายขี้ลาคาดินส่งกลิ่นวันยังค่ำหมาจะเคี้ยวกินสักคำหมาก็ยังคาย
ให้เกียรติ เอ อา เอ ชา ชา
หมาจะเคี้ยวกันสักคำนี่ก็ยังอาคายโอ้ถึงขี้ยังขันกูถึงขี้ยังฉันมันตกมันดำมี ดำมีเป็นขี้ดองชุนดีถ้าใครเห็นแล้วอยากได้ ไอ้ห่ายิ่งพูดยิ่งเปรี้ยวปากว่า
จะนึกไงเนี่ย
นึกกระเสือหิวแล้ว
ไว้ขอโทษตั้งกูฟังก่อน
เย็นดีขออภัย
กำลังกินข้าวแล้ว
ขออภัยนะคุณผู้ฟังนะยังไงก็อย่าอย่าพึ่ง
อย่าเอาอย่างผมเหมือนกัน
อย่าเหม็นนะ <laughs> มันจะเหม็นนอกอากาศไปเชียวเหรอ
เออไม่แน่
ว่าเดี๋ยวเขาจะว่าบุญถึงเมืองไทยก็โกมินกัน แต่ต้องไปโทษยายใบยายทองใบทองบวมเนี่ย
อยากมาตั้งให้เราก่อน
เออพูดถึงขี้อย่างฉันตกน้ำมันดำมีเป็นขี้ดองชุนดีถ้าใครเห็นแล้วอยากได้ อยากได้ถ้าพูดถึงแกได้ลองจะตามมองยิ่งก็มาเที่ยวสืบเสาะหาถามหาใครมีจะบอกให้จะพะวงลงขี้ไปให้เขาขี่เสียวันยังคำใครจะป้อนสักร้อยคำเองก็ไม่อ้าปากคาย
เอ คา เอ เอ คา คาคา
จะพะวงลงขี้ให้เขาขี่วันยังค่ำให้เขาป้อนสักร้อยคำแกก็ยังไม่คายมันแน่จริงแล้วหรือไรมันแน่ใจแล้วหรือพี่ว่าขี้ดองชุนดีว่ามันกินละกันได้
ฉุนกว่าหน่อไม้นะ
พูดถึงเรื่องกินขี้พูดถึงเรื่องกินขี้มันไม่มีตำรา ฉันเพิ่งอิ่มถอยมา
โอ้ย กินกี้มาเยี่ยมเลย โอ้โหเพิ่งยิ้มถอยมาแม่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วเผยความจริงก็แล้ว
เออ
เดี๋ยวก็ก็
หลอกกี่เพียแม่ถามมันเริ่มเลยอะ
เดี๋ยวก็ แล้วแกจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันเป็นกระสือ
ทองใบก็จะแบ่งกับโกมินแล้ว
ไม่ได้ละเขาเป็นกระสือพอดีเลยมาจือก็กลับ
พูดถึงเรื่องกินขี้มันไม่มีตำราทั้งพี่น้องนายนาเขาเคยกินกันที่ไหนจะกินขี้ได้แน่ก็มีแต่แกคนเดียวคนละอื่นเขาไม่เกี่ยวนอกเข้าไปกายเชื้อหมายังประกอบจึงได้ชอบกินขี้เชื้อหมายังมีจะคบกับแกทำไม
เอคา เอ คา คาคา
ว่าเชื้อหมายังมีจะคบมามันทำไม ว่าทำไมก็เขาไม่คบไม่ฆ่าคนยังฆ่าเขาไม่คบเสียเวลาจะปลาลบไม่มีประโยชน์อะไร เอ็งฟังมาความไม่ตับมาแล้วก็จับไปกระเดียดไม่ทันอะไรก็จะเกลียดไม่อยากจะงาเข้าไกล ว่าเข้าไกลเอ็งเห็นเอาลูกมาพลับเอ็งนึกว่าลูกตะโก เอ็งเห็นว่าข้า ไม่โกจะลงว่าเป็นขี้ไก่ ขี้ขี้หมาเหลือกัน เห็นว่าข้าไม่โกจะลงว่าเป็นขี้ไก่ เอ็งเห็นรูปข้าเก๋เก๋ฉันสอบเนติบัณฑิตนี่แหละบุญถึงบัณฑิตสมัครผู้แทนในอุทัย
ชา ชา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 
นี่แหละบุญถึงบันทิตสมัครผู้แทนในอุทัย
นี่แหละผู้แทนล่ะ
ว่าในอุทัยดูรูปร่างเหมือนกระตักคุยสมัครผู้แทนมันน่าคับน่าแค้นไม่น่าเอาไปขาย <laughs> คับอกคับใจ
เหรอ
อืมอะไรผิดหูนิดไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้
<laughs> มันน่าคันน่าแค้นไม่น่ารักไม่อยากขาย ไม่อยากขายดูสกุลหุ่นการในอาการคิดกลับไม่น่าเลยจะไปนับ เอาไปปนกับนาย ว่ากับนายจะดูหุ่นก็ห่อจะดูยี่ห้อก็ห่างจะเดินเหินไว้ห่างแบบแผนยังไม่ให้ ว่ายังไม่ให้ถ้าใครเลือกเข้าไปเป็นนึกว่าเอาเวรเข้าไปปนพี่น้องไทยทุกคนต้องเดือดร้อนไม่ว่าใคร
ชา ชาชาชา
พี่น้องไทยทุกคนต้องเดือดร้อนกันไม่ว่าใคร และไม่ว่าใครพูดถึงการเดือดร้อนไม่แน่นอนนักยิ่งนักพูดถึงการสมัครก็รุ่งเรืองทุกสมัยยกตัวอย่างเช่นอุทัยตั้งแต่สมัยวิทูลบ้านเมืองก็สมบูรณ์นึกว่าสุขสบายว่าบ้านเมืองก็สมบูรณ์นับว่าสุขสบายพอมาสมัย พอพญาวิทูลก็หมดหน้าที่ผู้แทนก็ออกเสียงเลือกคะแนนสุดแต่จะได้คนไหนเอียว่าคนไหนเลือกผู้แทนครั้งที่สองได้สอดส่องสมประสงค์ได้ในพรมากวงว่าเลือกเอาคนนี้ไว้พอมาสมัยที่สามไม่เลวสามหน้าสรรเสริญได้ในรอยหลวงเจริญนับว่าดีรายเมืองอุทัยจะเพลิดเพลินได้หลวงเจริญเป็นผู้แทนต่อไปจะยิ้มเป็นไม่เหลือคนอื่นอีกต่อไปฉันถูกหวยรวยมาเลยไปสมัครผู้แทนเขาทิ้งบัตรได้คะแนนสองใบ
เอชา เอ เอชา ชาชาชา
ว่าถูกหวยรวยมากเลยสมัครผู้แทนเขาทิ้งบัตรได้คะแนนแล้วก็สองใบ ไม่สองใบเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ถ้าถ้าหากว่าฉันมีสิทธิ์ไปอยู่ไปเกี่ยวข้องต้องกายอะไรตรงตรงนั้นนะฉันเห็น
อ่ะ จะไปลงให้เป็นสามใบเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าหากฉันเป็นกรรมการตรงนั้นนะฉันเห็นบัตรสองใบเนี่ยนะโอ้โหโอ้โหสมัครอะไรได้สองใบเท่านั้นฉันเห็นฉันเผาทิ้งแน่เลย
ทำไม เหรอ แสดงว่าคนนิยมมาก
จะต้องเผาทิ้งเลยอีกสองใบเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ไว้ไม่ได้
เหรอ แล้วจะไปเผาเขา
นี่กลับบ้านถ้าได้สองใบนะฉันลาบวชเลย
แกถูกหวยรวยมากเลยสมัครผู้แทน จึงได้ได้คะแนนกันมาสองใบ ใครจะรู้ใจพี่ว่าจะมีใจพออันในน้ำมีต่อไม่อาจเห็นด้วยแสงใต้ ว่าแสงใต้ทะเลหลวงลึกลุดมหาสมุทรลึกล้นทำฤทธิเดชมันดนทฤทธิเดชไม่บันดลใครจะยังลงได้ฉันจะทายใจแกก็เห็นแก่ใจกันคนอย่างแกจะขึ้นมันก็เมื่อตอนใหม่ๆพอแกเก่าเข้าการก็ขาดมาละหมดหมูต้องกลายเป็นมาพลัดหมูฉันเคยเห็นมามากมาย
ต้องกลายเป็นหมาพลัดหมู่แกเคยเห็นมามากมายธรรมชาติสร้างไว้มันคงไม่กลายคืนกลับสร้างไว้สำหรับมาปวงชนทั้งหลายที่เกิดมาเป็นกายสัตว์ทั้งหลายด้วยกันฉันคุยเอาโม้เชื่อมันมันหากลายได้ไหมถ้าเราจะพูดว่าหมูมันคงไม่กลายไปเป็นหมาถ้าเราจะพูดว่าหมามันคงไม่กลายก็ไปเป็นไม้ถ้าเราจะพูดถึงชามมันคงไม่กลายไปเป็นถ้วย เป็นถ้วยถ้าเราจะพูดถึงกล้วยมันคงไม่กลายไปเป็นกล้วย
แต่
อะไรล่ะ
แต่ที่แน่ๆแกกลายแล้วเนี่ยแกร้องกลายแล้วเออร้องอยู่เรื่องนี้กลายไปเป็นเรื่องอะไรนักหนาก็ไม่รู้
น้อยใจไง อืม เอ อ
เอานะถ้าเราจะพูดว่ากล้วยมันคงไม่กลายไปเป็นกลายสุนัขแล้วคงไม่กลายได้เป็นกวางทองราชสีห์คงไม่ลองได้เป็น
โอ้
ควาย
เอ อา เอ ชา ชาชา